อะไร กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ มื้อนี้ปู่นาคเดินทางมาที่สำนักเก่าพี่น้อง พี่น้องป้องปายคือสิจำกันได้กันอยู่ สำนัก สมัย 45 กับ 17 อยู่บ้านเก่าน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เจ้าของบ้านเพิ่นเสียไปแล้ว แต่หน่อยหมู่บ้านปู่นาคก็มาส่งสการ มื้อนี้ก็เลยว่า เพิ่นก็เลยให้มารับเอาองค์ปู่ <coughs> พร้อมด้วยสิ่งของบริวารนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เลยสิเอาไปไว้ลานธรรมเนาะพี่น้องเนาะ มาฮับเอาปู่ไปแล้วเด้อบัดเนี่ย มาฮับเอาปู่ไปแล้ว หลังจากฝากเพิ่นไว้ <coughs> ให้เพิ่นกราบเพิ่นไหว้อยู่นี่จนเพิ่นไป บัดนี้ก็สิมาเอิ้นเอานำปู่นาคขึ้นไปแล้วบัดเนี่ย กลับไปอยู่ลานธรรมหมดแล้วพี่น้อง ขอบพระคุณพี่ขอบพระคุณน้องครับ เข้ามาแล้วรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจโดยการกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดจากทางช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้อง เอาอีกจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องนะ
นี่แหละบอก บ่
ไทย ตอนนี้หัวหน้าฟูก็กำลังจุดเทียนจุดธูปให้ เดี๋ยวปู่นาคก็สิได้ไปกล่าวอัญเชิญ สิได้ไปกล่าวอัญเชิญนะพี่น้องเด้อ โอ้ มาอยู่นี่ 5-6 ปีพี่น้อง ได้โชคได้ลาภก็อยู่หม่องนี้แหละ ได้โชคได้ลาภก็อยู่หม่องนี้แหละพี่น้อง ร่ำรวยมีเงินมีคำก็อยู่หม่องนี้แหละพี่น้อง สมัยตะกี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็สิเห็นที่ฮู้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้หัวหน้าเพิ่นปักธูปปักเทียนให้ก่อน ปักธูปปักเทียนให้ก่อน ร่ำรวยก็อยู่หม่องนี้ละ
ครับ
มีเงินหลายสิบล้านก็อยู่หม่องนี้ละ
ครับ
สมัยตะกี้ปล่อย 45 กับ 17 ล่างอย่างเดียวออกสองงวดต่อกัน
ครับ
มื้อนี้ถึงเวลาแล้ว ว่าหันปล่อยไว้ ว่าให้ตาหน่วยว่าเอาไว้กราบไว้ไหว้
ครับ
ก็เลยเอาไว้ บัดนี้เล่าไปแล้วก็สิเอาไปไว้ท่อนตัวบัดเนี่ย มนต์ปู่ขึ้นเมือบ้านซ้ำตัวบัดเนี่ย กลับขึ้นหม่องเก่าตัวบัดเนี่ย หัวหน้าผู้กำลังจุดธูปบอกปู่บอกย่าเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าทานก็ได้ อ่ะ หัวหน้ามา
ครับ บัดนี้ปู่นาคเฮาก็สิได้ทำพิธีอัญเชิญปู่พญานาคเฮากลับไปอยู่ลานธรรมครับ ซึ่งมื้อนี้ก็สิมีการได้มาฮอดแล้ว จังใดจังใดก็สิได้หาโชคหาลาภฝากพี่ฝากน้องเฮานำ เอา ถ้าเบิ่งแนวทางเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้ตัวใด หม่องนี้เคยสร้างเคยแปลง ซึ่งปู่นาคได้กระทำให้พี่ให้น้องเฮาได้มีเงินมีคำเป็นนำกันหลายตัวหลายคู่หลายคนครับ มื้อนี้ก็สิขอโชคขอลาภเพื่อพี่เพื่อน้องเฮา พี่น้องถ้าพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ ว่ามื้อนี้ปู่นาคเฮาสิได้แนวทางตัวใดฝากพี่ฝากน้องเฮาก็แล้วกันครับ
สัทธายะพุทธสาสเน สัพเพปิอันตรายาเม มเหสุง ตัสสะเตสา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สัพพะสิทธิภวันตุเม พุทธคารวตา ธัมมคารวตา สังฆคารวตา บิดามารดาคารวตา อาจาริยคารวตา พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม พุทโธ ธัมโม สังโฆ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยายะ ตถาคโต สิทธิเตโช ชโย สิทธิลาโภ นิรันตรัง สิทธิพุทธัง สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง สารพัดสิทธิภวันตุเม อหังสาสิทธิลาโภ มหาโภโค มหาเตโช มหาปัญโญ ปิโยนาคะคันธปริตตัง ปิยนาชาลิติ สาธุ สาธุ ปริตวานเมตัง สเมตตา ภทันตา อวิกขิตตกิตตา ปริตตัง ภนันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะระถะระวิสเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิระวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ <coughs> ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล สาธุ สาธุเด้อ คุณศีล คุณธรรม คุณบิดามารดา คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คุณศีลธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ตลอดถึงองค์ปู่พญานาค ปู่นาคพิภพ พระพรหมเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มื้อนี้ผู้ข้าได้ขออนุญาตเจ้าเฮือนเจ้าซานเจ้าบ้านเจ้าซอง เพิ่นจะให้ได้เอานำปู่พญานาคกลับไปไว้นำผู้ข้า บัดนี้ก็ถึงเวลาอันสมมาพาควรแล้ว ที่ผู้ข้าหนีจากไปประมาณ 4 กว่าปี บ่ได้มาหาพ่อหาแม่ มื้อนี้ผู้ข้าขออาราธนาอัญเชิญเด้อ องค์ปู่องค์ย่า องค์ตาองค์ยาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นำลูกนำเต้าไป ไปปกปักรักษาคุ้มครองลูกเต้าอยู่พุ้น อาสตรยนโม อปตรยนะสตรีมันทัตถินคารุสุยนะพุทธมกริสี ตินาคารุสุตยนะพุทธมกรสตยนะพุทธมรสา อิติอิตินกโตโอโตโมโรสุยนะพุทธมกรา สยนะพุทธมกรา อาราธนาอัญเชิญติเตมกโรสตุยนะพุทธมกติเนกโรสุยนะพุทธมราสิติเอตินกโร สยนะพุทธมกรานาพิภพพุทธมกราสิติเอตินกโรสุยนะพุทธมกราโมตาสาธุ อาปู่เอ้ย สิไปกับโชคลาภฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงเฮานำแน่
อ้าว ถ้าลุ้นนะพี่น้องเด้อ
เคยได้เคยฮั่งเคยมีอยู่หม่องนี้ อาจจะได้หยังพ่อกับแม่อยู่นี่ก็หาให้ เบิ่งมื้อนี้มาขอ เอากลับขึ้นไปอยู่นำลูกนำเต้าบาดเนี่ย อยู่นำเพิ่น เพิ่นดูแลไว้โดนแล้วละ บัดนี้ก็กลับขึ้นไป ก่อนสิไปก็
ฝากโชค ขอฝาก
โชคขอลาภ ฝากโชคฝากชัยไว้ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาเบิ่งเด้อ ตาหนุ่ยเอ้ย เลขตัวไหนมันออกมาบอกข่อยเด้อ ให้มาออกอยู่ในธูปนี่ละมื้อนี้ละ ก่อนข่อยสิเอาไปเนี่ย ขอโชคขอลาภก่อน
นี่ครับเป็นสำนักเก่า
งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมเด้อ
ของปู่นาคเนาะครับเนาะ
2567 นี่ละอีก4-5 มือทั้งนานี่ละเอาหมุนอยู่บางกอกผู้บอกก็จะแม่นธูปเล่มนี้ละเด้อสาธุสาธุอนุญาตบัตรคำเด้อ อ่ะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราสังฆังอาราธนัง พุทธรยเทวดาอาราธนานังอุตตมกรสอาราธนานัง อ่ะไป
ครับ ตอนนี้ก็ทำพิธี อัญเชิญไปที่เรียบร้อยรออย่างเดียวครับ รอเบิ่งแนวทางฝากพี่ฝากน้องเฮาซะกัน
ครับครับผม ไปปู่เอ้ยบาดเนี่ย กับหอกับโฮงเฮา <laughs> ฝากคนไว้หลายปีแล้วล่ะ
แม่น
เอาเลขตัวแรกลงจอแล้วพี่น้องเป็นเลข9เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เป็นเลข9พี่น้องเดี๋ยวปู่นาคสิแจงให้ฟังดอก มันเก้าอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะค่อยๆเบิ่งไปน้ำกันพี่น้อง เอาพี่น้องตัวที่สองตัวที่สอง เป็นเลข6เด้อพี่น้องเด้อเป็นเลข6 6กับ9เป็นตัวเดียวกันว่าทั้งๆมันเป็น9ล่ะตัวล่างเป็น6ไม่มีปัญหาเรามาลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันพี่น้อง เอาเฮามาลุ้นตัวที่3ไปน้ำกันพี่น้องตอนนี้96แล้วจะเป็น96อะไรพี่น้องรออีกอึดใจเดียวพี่น้อง รออีกอึดใจเดียวเด้อพี่น้องเด้อเฮงเฮงมันมันไปพร้อมกันพี่น้อง
เอาปากกา
ครับตอนนี้พี่น้องป้องปายกับพ่อสีสันนิษฐานได้แล้วพี่น้องเนาะ ปู่นาคจุดธูปอธิษฐานอยู่สำนักเก่าบ้านเก่าน้อยพี่น้อง ก่อนที่ปู่นาคสิ ย้ายองค์ปู่ไปได้อธิษฐาน ได้เลขถึง3ตัวได้พี่น้องนะ964 469เอาตัวกลางเป็นหลักคือปู่นาคจับแล้วล่ะ69 94 64 64มันออกไปแล้วเน้นหนักในด้าน94 49ก็ได้96 69ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอา ให้เห็นคลิปนี้แล้วให้เฮงมันมาล่ำล่ำรวยๆ ถูกหวยรวยเงินทอง ครับงวดประจำวันที่16เดือนสิงหาคม พุทธศักราช2566ปู่นาคมาจุดธูปอธิษฐานขออยู่สำนักเก่าพี่น้องได้964 469 64 94นะพี่น้องเด้อ64ว่ามันออกไปแล้วก็ใส่94ตัวเดียวเต็มๆแน่นๆนะพี่น้องนะเอาปู่นาคผมยังหลายดีว่าดีใจขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทั้งหลายครับเฮงเฮงมันมันรวยๆไปพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุสาธุ
ไปถ่ายเลย